สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา โตโยต้า GR แปดสิบหก รุ่นปัจจุบัน เป็นที่รู้จักกันในฐานะทายาทรุ่นล่าสุดของรถสปอร์ต สอง ประตูที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ที่พัฒนาขึ้นภายใต้ความร่วมมือกันระหว่าง Toyota Motor Corporation และ Subaru Corporation โดยจะมีแฝดคนละฝาอย่าง Subaru บี อาร์ แซด ที่ใช้โครงสร้างตัวถัง เครื่องยนต์กลไก ตลอดจนงานวิศวกรรมหลายจุดร่วมกัน อีกทั้งยังดีไซน์การออกแบบภายนอกและภายในห้องโดยสารที่เกือบจะเหมือนกันทุกประการ และล่าสุด โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ประกาศเตรียมนำ GR แปดสิบหก เพื่อเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย และจะเปิดตัวช่วงไตรมาส สาม ภายในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สำหรับมิติตัวถังรถของ GR แปดสิบหก จะมีความยาว สี่พันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร ความยาวระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจนถึงพื้น หรือ ground clearance หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตร สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ GR แปดสิบหก จะแตกต่างจากแฝดคนละฝาอย่าง Subaru บี อาร์ แซด แค่เฉพาะบริเวณด้านหน้า และจะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์แบบรังผึ้ง พร้อมสัญลักษณ์ GR ขนาบด้วยช่องรีดอากาศบริเวณมุมกันชนด้านหน้า และจะติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองหนึ่งห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ลายเดียวกับ บี อาร์ แซด นอกจากนี้ยังจะมีการนำวัสดุอลูมิเนียมมาใช้ทำเปลือกของตัวถังหลายจุด เช่นแผ่นหลังคา แก้มข้างคู่หน้า เพื่อลดน้ำหนักส่วนที่ไม่จำเป็น และช่วยกดศูนย์ถ่วงให้ต่ำลงด้วย ส่วนภายในห้องโดยสารของ จี อาร์ แปดสิบหก จะตกแต่งมาในโทนสีดำ ตัดกับแถบสีแดงบนเบาะ หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว การออกแบบจะเหมือนกับ บี อาร์ แซด ทุกประการ แต่จะมีการตกแต่งสัญลักษณ์ จี อาร์ ไว้ตามจุดต่างๆ เช่น พวงมาลัย ปุ่ม Push Start Stop เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา สำหรับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังของ จี อาร์ แปดสิบหก จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน BOXER สี่ สูบนอน สิบหก วาล์ว สองจุดสี่ ลิตร พร้อมระบบขับวาล์ว เอ วี ซี เอส ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด Direct Injection ด้วยเทคโนโลยี ดี โฟร์ เอส โดยให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือจะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ส่วนอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง หกจุดสาม วินาทีเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Toyota จี อาร์ แปดสิบหก เวอร์ชันไทย คาดว่าจะใกล้เคียงกับ Subaru บี อาร์ แซด ซึ่งเราต้องรอลุ้นกันในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ใกล้จะมาถึงนี้ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ